I've been working on myself. I really try my best to change, but sometimes even love will fade. Right? Maybe we should stay in bed, pretend that everything's the same. Just a little play pretend, right? But baby, we're changing. We can't really help it. We might just enjoy the now. We said forever, forever means nothing if we don't give it all we got. We can cry when it's over. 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 Really had a good run though, but maybe you would grow me love. We will travel different roads from now. We said forever, forever means nothing if we don't give it all we got. We can cry when it's over.
อันนี้ 4 แล้วก็ 5 ค่ะ แล้วก็คันสุดท้าย
ค่ะ
6 คันค่ะ ครบพอด
ค่ะ นะคะ6คันครบพอดีนะคะก็คือว่าจะบอกว่านะคะตอนนี้นะคะก็เนื่องจากว่ามันเป็นเทศกาลที่ว่าช่วงนี้คนเขาซื้อรถกันเนาะเพื่อเตรียมตัวที่จะเอาไปท่องเที่ยวนะคะในช่วงของสงกรานต์นะคะก็วันนี้นะคะที่รถเราเข้ามากันแน่นๆเนี่ยเป็นการยืนยันได้นะคะว่าซื้อรถกับเรานะคะท่านไม่โดนเทแน่นอนนะคะเพราะว่าเรามีรถพร้อมส่งมอบได้ทันทีคือรถเราเนี่ยมีอยู่ที่ท่าเรือก็คาดว่าน่าจะเหลืออยู่สักประมาณ
ี
50-60 คันนะคะแล้วเรารออะไรล่ะคะทำไมยังไม่เอารถออก
ใช่ค่ะ เรารอสมอนั่นเองนะคะ รถทุกคันนะคะที่เราจะเอานำเข้ามาที่โชว์รูมของเรานะคะ เราจะต้องมีใบอนุญาตสมอทุกคันค่ะ ไม่งั้นเราจะไม่เอาเข้ามา เพราะว่าเรากลัวลูกค้าของเรานะคะ เอารถไปใช้แล้วมีปัญหานั่นเองค่ะ
ค่ะนะคะเอาละค่ะเรามาชมรถกันเลยนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าถ้าซื้อรถนะคะให้สบายใจนะคะทั้งผู้ซื้อและผู้ขายนะคะ กรุณาเรียกดูใบสมอทุกครั้งนะคะคือรถทุกคันที่ออกมานะคะของเราเนี่ยคือได้ใบสมอแล้วเราถึงจะเอารถออกมานี่คือวิธีการที่ถูกต้องนะคะถ้าเกิดรถออกมาแล้วนะคะแต่ยังไม่มีสมอแล้วสมอตามมาย้อนหลังทีหลังนะคะอย่างนั้นจะไม่ถูกต้องนะคะทุกท่านนะคะเอาละค่ะนี่ก็คือเป็น Alphard นะคะรุ่น SC Package มาด้วยเครื่องยนต์ 2,500 ซีซี นะคะและ แรงม้าจะได้อยู่ที่ 182 แรงม้านะคะ แล้ววันนี้นะคะเอกก็จะมีข่าวดีจะบอก ข่าวดีของเอค่ะแล้วก็ลูกค้า AEY ด้วยนะคะค่ะก็ตอนนี้นะคะก็บอกก่อนเลยค่ะว่า เอกำลังจะมีหลาน
จริงๆอ่ะลูกค้าบางท่านก็พอทราบแล้วนะคะ <chuckles>
ค่ะ ค่ะนะคะก็กำลังจะมีหลานแล้วนะคะก็เป็นทายาทคนแรกของเอนะคะนี่อันนี้กำลังมีน้องอยู่นี่นะคะก็
<chuckles>
ถือว่าจะมีสมาชิกใหม่นะคะที่จะมาคอยดูแลนะคะลูกค้า AEY ของเราในอนาคตนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
คุณเอกก็ยังลุ้นอยู่นะคะว่าเป็นเพศอะไรค่ะ
นะคะก็จะเป็นคุณยายแล้วค่ะจะเป็นคุณยายเอแล้วเดี๋ยวต่อไป
<chuckles>
เดี๋ยวจะเอาหลานมาไลฟ์คู่กับรถด้วยเลยนะคะเอาละค่ะมาชมรถเลยนะคะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเอกค่ะ
สวัสดีค่ะคุณอ้น นี่เห็นไหมทำมาหากินช่วยกันมาเป็นครอบครัวเลยค่ะนะคะค่ะก็ตอนนี้นะคะต้องเตือนนิดนึงนะคะเนื่องจากว่าช่วงนี้อย่างที่บอกว่ามันเป็นเทศกาลซื้อขายรถนะคะบางทีเนี่ย หลายๆคนหลายๆเทศกาลนะคะที่มีการ เป็นเทศกาลซื้อขายรถ ก็จะเจอประเภทที่ว่าคุณขออะไรก็ขอได้นะราคาเท่าไหร่ก็รับจองได้ผลสุดท้ายก็ต้องมาดึงให้รอรถกันอะไรกันเนี่ยฮะอันนี้มันเป็นบทเรียนมาทุกๆเทศกาลเลยซึ่งลูกค้าหลายคนนะคะที่ ไปจองที่อื่นมาแล้วไม่ได้รถบอกว่าตอนที่ไปจองเนี่ยทำไมถึงจองที่นู่นทั้งที่เป็นแฟนคลับเราก็บอกว่า ขออะไรก็ได้นะราคาก็ถูกนะคะ จองแล้วก็ เลื่อนขยับนะคะไม่ได้รถนะคะต้องพูดเลยนะคะว่าถ้าท่านไม่อยากจะเสียเวลาไม่อยากจะ เขาเรียกว่าเครียดในเรื่องของการจะต้องมานั่งรุ้นนั่งรอนะคะ
ว่าจะได้รถเมื่อไหร่นะคะ
ใช่มาที่เราค่ะ AEY Auto Import นะคะมีรถพร้อมรับได้ทันทีและนอกจากว่าดาว 490,000 แล้วนะคะนี่เป็นแคมเปญเลยนะคะเราจัดแคมเปญนี้ถึงวันที่31 มีนาคมนะคะผ่อนได้สูงถึง72 เดือนเลยค่ะ
โอ้โฮ คุ้มมาก
คือช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เขาเรียกว่า ในเรื่องของเศรษฐกิจนะคะมันเป็นธรรมดาว่าหลายๆคนเนี่ย ก็อยากจะลงทุนอะไรที่มันน้อย
ค่ะ
นะคะแล้วได้ กลับไปแบบเป็นก้อนใหญ่ๆนี่เลยค่ะลงทุนแค่นิดเดียวไม่ถึง
ใช่
500,000 นะคะ
ค่ะ
รับรถเอาผาดคันโตๆไปเล
ใช่ แล้วเราก็ยังเอาเงินส่วนต่างนะคะไปลงทุนในธุรกิจต่อยอดธุรกิจสร้างรายได้ให้ตัวเองได้ด้วยนะคะ
ย ใช่ค่ะนะคะเงินที่จะต้องมาดาวเยอะๆเนาะ
ใช่
เราก็เอาไปทำธุรกิจต่อยอดขึ้นมา
ค่ะ ใช่
ได้เงินมากกว่าที่จะต้องเสียดอกเบี้ยซะอีกนะคะ
ถูกต้องค่ะ แล้วเราก็เอาเงินตรงนั้นมาซื้อรถเพิ่มขึ้นมาได้อีกด้วยนั่นเองนะคะ
ค่ะนะคะก็เป็นการ ลงทุนที่คุ้มค่านะคะ
ใช่ค่ะ
ณช่วงนี้นะคะหมดเขต31 มีนาคมนะคะดาวต่ำนะคะ ท่านใดสนใจรีบจับจองมารถนะคะไม่ต้องห่วงค่ะที่ท่าเรือน่าจะเหลืออยู่ประมาณ50กว่าคัน
ใช่น่าจะประมาณนั้นค่ะ
นะคะแต่ว่าถ้าหมด50คันนี้แล้วนะคะถามว่ายังมีมาไหมนะคะก็ต้องพูดก่อนนะคะถ้าถึงเวลานั้นเนี่ยเราก็คงจะดูในที่ประมูลถ้าในที่ประมูลยังมีรถใหม่อยู่เราก็จะเอามานะคะแต่คาดว่าตอนนี้คือสถานการณ์ของโรงงานมันไม่มีการผลิตใดๆ
ค่ะ
นะคะไม่มีการผลิตทีนี้รถในที่ประมูลตอนนี้แทบจะไม่มีรถใหม่แล้ว
ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นรถมือสองที่ใช้งานแล้วนั่นเองนะคะ
ใช่นะคะ ค่ะก็คือถ้าสมมติว่า50กว่าคันของเราเนี่ยหมดไปแล้วนะคะถึงเวลานั้นจำเป็นที่จะต้องหารถประมูลถ้ามันมีรถใหม่ป้ายแดงเราก็จะประมูลมาแต่ถ้าไม่มีเป็นพวกประเภทรถมือสองเราก็ไม่เอาเข้ามานะคะเราก็จะขายซื้อรถมือสองในเมืองไทยนี่แหละค่ะ
ใช
นะคะมาขายลูกค้าเป็นรถมือสองนะคะไม่เอานะคะว่าซื้อเมืองนอกเป็นรถมือสองแล้วมาขายป้ายแดงในประเทศไทย
่ค่ะ ใช่ค่ะ
AEY ไม่ทำนะคะเอาละค่ะมาชมรถเลยปิ๊กนิกพาชมหน่อยลูก
ใช่เลย มาเลยนะคะ
ค่อยๆเดินนะคะ
โอ๊ยตอนนี้ห่วงลูกเป็นพิเศษนะคะ
ไหนใครจะมาร่วมแสดงความยินดีไว้คุณเอ๋จะเป็นยายแล้ว
ค่ะ ต่อไปเราไม่เรียกคุณเอ๋รถนำเข้าแล้วนะคะเรียกยายเอ๋ค่ะ
เอาค่ะไปนับตั้งแต่นู้นเลยค่ะ
นี่ ไปฝั่งโน้นเลยค่ะ
ไหนเพื่อนๆชาว TikTok ใครมาไหม
นี่เลยนะคะทีมงานของเรากำลังเช็ครถกันอยู่นะคะ
คุณ เดยูดีโคราชอยู่แถวไหนครับอยู่ถนนมิตรภาพนะคะเยื้องๆกับเดอะมอลล์โคราชค่ะ
นี่นะคะ 2 คันด้านนี้นะคะเป็น Alphard SC สีขาวค่ะ แล้วก็ขวามือตรงนี้ของเรานะคะเป็น Alphard SC สีดำนั่นเองนะคะ นี่เลยสภาพนี้คือรถเพิ่งส่งตรงจากท่าเรือเลยนะคะสดๆร้อนๆค่ะ
มีคนมาร่วมยินดีด้วยว่าแสดงความยินดีด้วย
โอ้ยขอบคุณมากๆเลยนะคะ
นะคะจะมีสมาชิกใหม่เพิ่มแล้วค่ะได้ AEY
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
baby baby <laughs> เอาละค่ะนี่เลยค่ะ มาชมกันเลยนะคะ
นี่เลยนะคะตามคุณเอ๋ไปเลย
เอาละค่ะ นี่เลยนี่เลย ค่ะนะคะก็ ท่านใดสนใจนะคะก็ทักทายมาได้นะคะแต่สำหรับเรื่องโฉมใหม่นะคะหลายคนถามมานะคะว่าเอาผ่าโฉมใหม่เนี่ย จะมาเมื่อไหร่นะก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าก่อนหน้านี้ประกาศไปว่าประมาณเดือน 5 ถึงเดือน 6 นะคะทุกคนจะเห็นรูปนะคะโฉมใหม่แต่วันนี้อัปเดตนะคะว่าคาดว่าเดือน 5 เดือน 6 ไม่เห็นนะคะ ไม่น่าจะเห็นรูปอันนี้จากที่เราคุยกับทางเมืองนอกมานะคะก็
ค่ะ
คาดว่าคุณจะเห็นรูปชัดเจนเนี่ยประมาณเดือน 8 ถึงเดือน
โอ
9 นะคะมัน้จะถึงจะมีรูปเผยออกมาในสื่อ โซเชียลทั้งหลายนะคะประมาณเดือน 8 ถึงเดือน 9 จะเป็นรูปที่สมบูรณ์แบบแล้วก็เป็นรูปที่ จะจัดจำหน่ายนะคะซึ่งแล้วเขาก็จะเริ่มผลิตกันก็คือปลายปี
ค่ะ
นะคะปลายปีนี้นะคะแล้วก็มาในไทยพร้อมส่งมอบได้คาดว่าประมาณเดือน 4 ถึงเดือน 5 นั่นเองนะคะทุกท่านนะคะสำหรับAlphardตัวโฉมใหม่และราคานะคะก็ไปประมาณอยู่ที่ประมาณนะคะรถแรกๆยังไงมายังไงก็แพงเพราะว่าเราต้องแย่งกัน
ใช่ต้องเป็นราคาประมูลอีกนะคะ
ไหนจะต้องจ่ายพรีเมียมอีกนะคะคาดว่าคร่าวๆอยู่ประมาณ5 ล้านขึ้นลงนะคะอีกประมาณปีหนึ่งนะ
โอ้ ใช่
ถึงจะได้ขับนะคะท่านใดรอได้รอนะคะท่านใดที่พร้อมซื้อในราคาขนาดนั้นก็รอได้แต่ถ้าท่านใดบอกว่าตอนนี้โลกเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนนะทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องอากาศเรื่องโรคภัยเรื่องภาวะ
ค่ะ
โอ้เยอะแยะ everything เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
นะคะบางคนบอกว่าไม่รอหรอกนะวันนี้มีความพร้อมนะคะใช้ชีวิตให้มีความสุขไม่รอแล้วนะก็ซื้อไปเลยค่ะนะคะตอนนี้นะคะAlphardรุ่น SC Package นะคะมีรถพร้อมรับได้ทันทีปิกนิกพาชมข้างในหน่อยลูก
แพ็กเกจ ได้เลยนะคะ
นะคะเวลาออกจากท่าเรือมามันก็จะมีอะไรมาเยอะแยะอย่างเงี้ย
เนี่ยแหละสภาพเป็นแบบนี้แหละนะคะเพราะว่าของเรา ออกมาจากท่าเรือโดยตรงเลยนะคะ ค่ะอันนี้เดี๋ยวเปิดเข้ามาดูด้านในค่ะพามาดูด้านในได้เลย นี่เลยนะคะ ได้ไหมคะตากล้องแคบนิดนึงเนาะ นี่เลยนะคะภายในของเราค่ะจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะตัวนี้เป็นตัวท็อปเบนซินเลยนะคะ นี่เลย ค่ะแล้วก็ ตรงนี้นะคะเป็นเบาะด้านหลังค่ะ ตรงนี้นะคะ ค่ะนี่เลยนะคะทั้งสองเบาะนี้นะคะเป็นเบาะใส่คาร์ซีทได้นะคะมีระบบ ISOFIX ด้วยนั่นเองนะคะ ปรับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้เป็นระบบไฟฟ้าค่ะ
นั่งไหม
คุณเอ๋นั่งสิ
สะดวกสบายนะคะทุกการเดินทางนะคะสำหรับAlphardนะคะรถตู้สุดหรูผู้พิทักษ์สำหรับครอบครัวอย่างใครเดินทางไปเนี่ยก็จะเห็นเลยนะคะว่า ถ้าคุณขับรถไปถ้าคุณหมั่นสังเกตนะคุณจะเจอเพื่อนร่วมทางนะคะที่เป็นAlphardเนี่ย
เยอะมาก
เยอะมากนะแทบจะทุกเส้นทางที่คุณเดินทางผ่านเลยนะคะมันคือรถยอดนิยมนะคะที่ครองขวัญใจนะคะก็คือเป็นรถตู้นะคะเป็นรถครอบครัวนะคะรถอเนกประสงค์ที่เดินทางไปไหนมาไหนเนี่ย
ใช่ค่ะ
ทั้งสะดวกสบายนุ่มนวล
สะดวกสบาย ใช่ค่ะ
ใช่ไหมในพื้นที่กว้างขวาง
พื้นที่กว้างขวางใช่ค่ะ
และข้อสำคัญAlphardนะคะก็ต้องพูดเลยค่ะว่ามันเป็นรถที่ไม่จุกจิก
ใช่ค่ะ
อ่าฮะไม่จุกจิกคือได้ใช้งานจริงๆแอร์เย็นเจี๊ยบเดินทางไปไหนมาไหนสะดวกสบายไม่อย่างนั้นเนี่ยAlphardคงไม่ขึ้นชื่อว่าเป็นรถตู้สุดหรูนะคะที่ขายดีอันดับหนึ่งสำหรับรถนำเข้าขายดีอันดับหนึ่งในประเทศไทยนั่นเอง
จริงค่ะถูกต้องที่สุดเลยค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะ
ไป
ท่านใดสนใจนะคะเรามี2สาขานะคะที่สาขาโคราชนะคะเราก็มีรถAlphardนะคะจอดให้ชมกันนะคะสำหรับสาขาโคราชอยู่ที่ไหนคะ
สาขาโคราชของเรานะคะตั้งอยู่ที่เส้นถนนมิตรภาพนะคะเยื้องๆกับเดอะมอลล์โคราชเลยนะคะหรืออยู่ใกล้ๆกันกับ สำนักงานขนส่งนะคะข้างๆกันเลยค่ะอยู่ติดถนนใหญ่นั่นเองค่ะ
แล้วก็ ถ้ากรุงเทพล่ะคะลูก
ถ้าอยู่กรุงเทพนะคะเราอยู่ที่ถนนมีนบุรีนะคะตรงสี่แยกมีนบุรีนะคะ ติดกับสถานีรถไฟฟ้าสีชมพูสายเศรษฐบุตรบำเพ็ญนั่นเองค่ะ
ค่ะเบอร์โทรลูก
เบอร์โทร 025874666 นะคะหรือติดต่อได้เลยที่ Line @AEYauto ค่ะ
หรือ 02 นะคะ 5874666 นะคะอ้นทำอะไรเนี่ย
วันนี้ ต้องลุยเองครับ
PDI รถ
ชั่วโมงนี้ต้องจัดการเองทุกอย่างครับ
ค่ะ
ดังนั้นไว้ใจเราได้100%เลย
นะคะ ดูแลกันเป็นครอบครัวนะคะ
ครอบครัว AEY
ค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวให้เขาขยับรถกันเนาะแล้วเดี๋ยวขอถ่ายรูปกันหน่อยช่างกล้องพาชมด้วยมาดูบรรยากาศการทำงานของเรานะคะตอนนี้รถทุกคันเวลาลงมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะในเรื่องของการตรวจสอบรถ PDI รถนะคะค่ะ
ค่ะ
มาแล้วค่ะ
มองรถทุกครั้งที่ผ่านสักวันต้องมีสักคันค่ะมีลูกค้าทักมานะคะใน TikTok
ยินดีค่ะต้องสู้นะคะสู้ๆขยันนะคะอดทนอดออมและต่อยอดธุรกิจนะคะแล้วสักวันหนึ่งรถนำเข้าหรูจะต้องเป็นของคุณนะคะทุกท่านนะคะ
ค่ะคุณพิสิทธิ์บอกสวัสดีคุณเอ๋น่ารักมีความสุขนะคะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะคุณพิสิทธิ์ก็น่ารักเช่นกันนะคะขอบคุณมากๆเลย
ค่ะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ นี่เลยค่ะมากันวันนี้มากันเป็นกองทัพเลยนะคะมีรถพร้อมส่งมอบทันทีหากซื้อAlphardถ้าไม่อยากโดนเทก็มาหาเอ๋
คุณเอ๋ AEY Auto Import ค่ะ
สิคะ ค่ะ นะคะมีรถพร้อมรับได้ทันทีแล้วก็เดี๋ยวรอชมกันนะคะเราจะมีเขาเรียกว่าแคมเปญดับร้อนนะคะดับร้อนยังไงล่ะเอ้าก็บอกแล้วค่ะว่าเดี๋ยวเราจะมีแคมเปญนะคะจัดนะคะรถหลายรุ่นเลยรถนำเข้าหลายรุ่นเลยนะคะที่จะเป็นแคมเปญที่ดาวต่ำนะดาวต่ำนะคะดาวแบบว่าเอาเป็นว่าดาวเริ่มต้นที่ 290,000 นะเราจะมี
โอ้โฮ
Mustang Mach-E รถพลังงานไฟฟ้านะคะ
ค่ะ
100% ตัวท็อปด้วยนะคะจัดแคมเปญดาวต่ำนะคะทุกคันทุกรุ่นสนใจทักกันเข้ามาได้นะคะแต่ว่าแคมเปญนี้เราให้ถึงแค่
100%
31 มีนาคมนี้เท่านั้นนะคะค่ะราคาสวยๆเลย เอาละค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้เราลากันเท่านี้ก่อนนะคะทุกท่านนะคะก็สนใจทักมานะคะมาเป็นครอบครัวเราค่ะ AEY Auto Import บริการดีทั้งก่อนขายและก็
หลังการขายนั่นเองนะคะ
ค่ะ นะคะเอาละค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชมเลย
We can cry when it's over. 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 We can cry when it's over.